ผีขาละ
พี่ฆายุ คนไหนแม่ คนไหนพ่อ อ๋อคนนี้ชื่ออะไรครับคนนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไร
หนูอา
โอ้ยไม่ใช่
ใจ
วันนี้เราทำอะไรกันคะทำผม
อะไร
Can you add
เราทำผมค่ะเราทำผมกันนะคะ
พี่
อ้าวทำไมเอาออกอ่ะติดก่อนติดก่อนเดี๋ยวผมไม่สวย
พี่
ฆายุเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ด่า
ผู้ชายแต่ว่าอีกหน่อยจะเป็นตุ๊ดแล้วใช่ไหม
ไม่จับ
ไม่ใช่ bye bye ก่อน bye bye ไปแล้ว bye bye ก่อนตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ไหนเราอยู่บ้านใคร
ว่าไม่
อยู่บ้านใหม่นะอยู่บ้านใหม่กันนะคะเพราะว่าเรายังไม่อยากเข้าบ้านเนาะ
ไม่
bye bye ไปแล้วสวัสดีครับก่อน bye bye สวัสดีครับส่งจูบด้วย